สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการใช้งานแอปสำรวจภาคสนาม <coughs> นะฮะ หลังจากที่ท่านติดตั้งไปแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อต้องการกรอกข้อมูลก็เข้าไปกรอกข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะฮะ ในส่วนของรหัสที่ต้องใช้ใช้ในการอ้างอิงเนี่ย จำเป็นจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถระบุว่า สถานที่ที่ท่านกำลังสำรวจอยู่เนี่ย มีเอกสารสิทธิ์ หรือว่ามีตัวที่จะสามารถนำไปอ้างอิงในระบบนะครับนำไปอ้างอิงในระบบ เพื่อให้จับคู่กับแผนที่ได้นะครับ อาจจะใช้เป็นรหัสแปลงที่ดินหรือ เลขเอกสารสิทธิ์ก็ได้นะครับ ส่วนในวิธีการกรอกนะฮะผมจะยกตัวอย่างให้ดู เช่น ศูนย์หนึ่ง เอ ศูนย์ศูนย์เก้า นะฮะ ถ้าหากที่ดินแปลงนั้นประกอบเกษตรท่านเลือกเกษตร ถ้าอยู่อาศัยหรือใช้ประโยชน์หลากหลายก็เลือกรูปแบบนั้นๆตามไปนะฮะ เป็นประกอบเกษตรไม้ล้มลุกนะฮะ แล้วก็เลือกชนิดพืชที่เขาปลูกนะครับ ถ้ามีสิ่งปลูกสร้างก็ใส่สิ่งปลูกสร้างเข้าไปด้วยนะฮะ ใส่รหัสสิ่งปลูกสร้างด้วยนะครับ ลักษณะสิ่งปลูกสร้างจะมีตามที่ธนารักษ์กำหนดนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะฮะ นะครับ จำนวนชั้นจำนวนห้องก็ต้องใส่นะฮะ กว้างคูณยาวนะครับ อายุสิ่งปลูกสร้างนี่สำคัญนะฮะ ใช้ในการคำนวณค่าความเสื่อม นะครับ พื้นที่อื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ที่ไม่อยู่ อาจจะเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ หรือพื้นที่อื่นๆที่อยู่ใน ตัวพื้นที่แปลงนั้นนะฮะ หลังจากนั้นก็ทำการกดบันทึกข้อมูล นะครับ เมื่อทำการกดบันทึกข้อมูลแล้ว ข้อมูลทั้งหมดไปไหน ข้อมูลทั้งหมดไปอยู่ในนี้ฮะ ข้อมูลที่บันทึกทั้งหมดจะไปอยู่ใน พื้นที่จัดเก็บภายใน นะครับ ไฟล์ชื่อนี้ฮะ ไฟล์ชื่อ book survey book dot csv ตัวนี้ นะครับ นี่ฮะ ที่ท่านกรอกเมื่อกี้ครับ อยู่ในนี้ครับ จะนำออกไปสู่ คอมพิวเตอร์แล้วตัดต่อเพื่อจะไปจับคู่ใน จี ไอ เอส หรือจะนำไป แทนค่าในพดสสามหรือพดสหนึ่งก็ก๊อปไฟล์ตัวนี้ออกไปเลยนะครับ ลองดูนะครับ